อยู่ใส่ คือว่าหลานมาอยู่ใส่คือบ่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่รออยู่ใส่
ย่าย่ามาแล้วย่ามาเร็ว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 กอดย่า
ดีใจดีใจ
ไปเลยไปเลยไปเลยกอดย่าเร็ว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 
จ้า เก่ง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 จังเลย
ใครใคร
เออใครใครใครลูกใคร
ใครใคร
เออเออ เออเออ มาเยอะแยะเลยยายบีเยอะแยะเลยยายบีรับประหลัดเลยยายบี
แม่เป็นสวัสดีค่ะ
โอ้ท่านได้เห็นผู้ใดเด้อเห็น เอ้ยย่าสวยป่ะลูก
เออนะ
ย่าสวยไหมน้องเพชร
ก็เลย ย่าวะ
เพชรจ๋า ย่าสวยไหมนี่
ว้านางฟ้า เห็นนางฟ้าไหม
จริงเด้อ
เอาเถอะจริงเถอะเอาเถอะ
จริงเด้อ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 
<laughs> ดีใจ
จริงเด้อ
ดีใจ
โอ้ยไม่ได้ย่าหอมเลยย่าหอมหอมย่า
ใครจะหอมก่อนใครจะหอมก่อนกัน
ใครจะหอมก่อนย่า
หลับตาย่าหลับตาก่อนย่าหลับตา
เออ ใครจะหอม
ว้ายพี่เลนเรียนสิ
เอาเรียกไปนี่
โอ้ยเว้ยใครหน้าใครตาย่าแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
ว่ามันจะเรียกว่าหัวเรียกไปนี่ตัวนี้
เออหูจักเรียนใส่ก็เป็น
นี่อะไรนี่อะไรลูกอะไร
เออคุณนะคุณ
ล้างใส่
เออจ้าปูจ้าเอ็นจ้ะ
อันนั้นอย่าเอามาเอาออกทำไม
จ้าเอ็นจ้ะ เห็นเห็นยาเพิ่นเรียน
เจ็บ
เลขที่ออก
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเกีย
เสื้อไผ่กลับ
จริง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 
เฮิน
จริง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 
เฮินเฮินเฮิน
จริง
เฮิน
จริง
เฮิน
จริงจริง
เฮิน
หนาหน่อยหน่อยนี่
จริงจริง
ดีใจไร
จริงจริง
เอาเอาเอา
เต้นอยู่ในรังไง
พ่อกันพ่อกันแต่ก็อยากหวังเหมือนกันเนาะ
อะตึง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 ไป
ตึง ตึงเลยตึงตึงเอาหลังไปยัง
ไหวบ่เจ้าไหวบ่
ว่าที่สั่งเขา
ฮะ
เจ้าทั่วไปเช่าสั่ง
นี่
สั่งอะไรเขาห่อใส่กล่องให้เลย
นี่นี่นี่มาได้อะไรมาฝากคุณชิ
มาดูสิ
ว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไหมมาว่าต้องบอกว่าสั่นพักกันว่ากัน
ถือเสื้อไผ่ครับวะ
มิดซีรีอยู่
ชิมดูชิมดู
ทำความสะอาดเลยคะ อร่อยไหมอาม่าย่าชิมหน่อย
ถูบ้านไปกินลูกไปกินไปกินวางไว้ลูกวางไว้
เอาไหม โอ้ยกับติดถูอย่างเดียว ป้ารัฐไม่ทำความสะอาดห้องเหรอลูก
จะเข้ามาน้ำยายเด้อผู้ใดก็ได้ ยายเข้ามาจะเข้ามาน้ำเด้อโอ้โห ต้องมาเข้าไปก่อน ย่าแตนมายัง ย่าแตนไปเที่ยวเสริมไทย กลับมามาไม่มีใครอยู่สักคนว่าจะมาเซอร์ไพรส์ย่าย่าเซอร์ไพรส์กลับ
หนีไปแล้วหนีไปนอน
หือใครไปนอน ใครไป
หนีไปนอน
หนีไปนอนใครหนีไปนอนอ่ะลูก ซอมบี้มา ซอมบี้มา โอ๊ยเดี๋ยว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 ประตูเขาอยู่นี่ โอ้โอ้ โอ้ เออ เมื่อกี้ใครเห็นไหมซอมบี้ไหม เห็นไหม โลโลโล โลโลโล โลค่ะโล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 